แน่นอนเมื่อ ที่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวมรวมไว้ได้แสงไฟอยากเห็น อยากเห็นเคยอยู่ไว้อย่างปากบัน ตอนนั้นเคยแตกต่างดังเด่น แม้นั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นลมเย็น เรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่
อ๋อจบเพลงเลยเหรอ
ชาติไทยนั้นเคยเป็นนภา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยสู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง
วีต้ามานี่ลูกมา
พี่น้องจงแสงสองชาติไทย
มาอยู่ตรงนี้มาเออเออนั่งนั่ง
รักเสียไว้ให้มันคง
นั่งดูพี่เขา
เชิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล
เอออยู่นิ่งๆเหรอ
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนผ่อนทับ